ผมถามคุณชัยวุฒิเมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกที่เป็นทางการ
ค่ะ
จากเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็มันมีสองข้อ
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งก็คือหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ไม่เคยไปโหวตนายกของเพื่อไทยเลยทั้งสองคน อันนี้ข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
ข้อที่สองก็คือ ไปอยู่เบื้องหลังการที่สวไปยื่นถอดถอนคุณเศรษฐาทวีสินอันนี้พูดด้วยปากคุณสรวงศ์เลย
สรวงศ์
คุณชัยวุฒิคุณเห็นยังไง
คือเรื่องการไม่โหวตก็เป็นข้อเท็จจริงแหละครับแต่ผมคิดว่าท่านก็ได้มีเหตุผลในการลาของท่านแล้วก็ ที่สำคัญมันก็เป็นแค่เสียงเดียวเพราะว่ายังไงมติพรรคก็ยังไปร่วมอยู่ก็ยังไปโหวตให้ครบ39คนจาก 40นะครับก็ถือไม่มีผลทางการเมืองอยู่แล้ว
อืม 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 ครับ
ในเรื่องการโหวต ยังผ่านนะพูดง่ายๆนะครับก็ยังเป็นไปตามข้อตกลง
อืม ครับ
ท่านก็ลาด้วยเหตุผลของท่านแต่ว่าส่วนเรื่องไอ้สวไปยื่นถอดถอนยื่นอะไรผมว่ามันก็
อืม
ไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงอ่ะมันเป็นการคาดเดาหรือเป็นการ อะไรนะใช้คำว่าอะไรดีอ่ะมันไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงอ่ะที่เป็นชัดเจนว่าท่านเป็นคนไปดำเนินการ
อืม
ครับแต่ถามว่าสวหรือว่าคนที่ไปเคลื่อนไหวในกลุ่มต่างๆรู้จักกับพลเอกประวิตรไหม ท่านก็รู้จักทุกคนแหละครับเพราะท่านเป็น
อืม
อยู่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะท่านก็รู้จักทุกกลุ่มแหละแต่ท่านไม่ได้ไปสั่งไปอะไรหรอกครับ
อืม
มันไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนขนาดนั้น
อืมอืมคุณชัยวุฒิไม่คิดว่าพลเอกประวิตรจะอยู่เบื้องหลังเรื่องไปยื่นถอดถอนคุณเศรษฐา
ผมไม่ทราบนะฮะ
อืม
ผมไม่คิดว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับพรรคอยู่แล้วครับเรื่องนั้นเป็นเรื่องของเรื่องของสวนะครับซึ่งเขาก็ดำเนินการโดยอิสระอยู่แล้ว
อืม อืมอืม
นะครับ
อาจจะเป็นเหตุที่ว่าสวเนี่ยส่วนหนึ่งพลเอกมาในสายพลเอกประวิตรประมาณนั้น
อ๋อนี่ผมไม่ทราบข้อเท็จจริงนะครับ
อืมอืม
สวเขาก็เป็นอิสระนะครับในความคิดผมก็ทำงานร่วมกันมาเขาก็ไม่ได้มาสายใครสายมันผมว่าเป็นการคาดเดามากกว่านะครับ
ครับ อืมอืม จากนี้เป็นต้นไปก็จะมีความเคลื่อนไหวซีรีส์ต่อไปก็คือการดำเนินการตามกฎหมายว่าจะต้องทำอะไรยังไงถูกไหมคุณชัยวุฒิฮะ
อันนี้ก็คงเป็นส่วนหนึ่งครับแต่นี่ผมคงตอบไม่ได้ชัดเจนนะครับเพราะผมไม่ใช่ฝ่ายกฎหมายไม่ได้ดูเรื่องนี้เดี๋ยวให้ทาง
คุณไพบูลย์
อาจารย์ไพบูลย์ดำเนินการแล้วกันนะครับว่าท่านจะว่าไง
คุณไพบูลย์นิติตะวัน
ครับ
กับอีกส่วนหนึ่งก็คือบารมีของพลเอกประวิตรยังทำอะไรได้อีกมาก
ครับ อันนี้พี่ยุทธพูดนะ
อ้าวตะกี้คุณก็พูดคุณบอกไง
ผมก็ไม่อยากพูดชัดๆให้มันดูต่อไปแล้วกันครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นผมก็ยังไม่ทราบรายละเอียดทั้งหมดนะครับครับ
แต่ว่าคือต่อไปนี้เนี่ยคุณชัยวุฒิก็ทราบลองแสดงความเห็นหน่อย เวลาโหวตกฎหมายในสภา เวลาอภิปรายไม่ไว้วางใจ เวลาอะไรก็ตามทีในสภา พลังประชารัฐก็จะเป็นพรรคการเมืองที่จำนวนหนึ่งไปยกมือให้รัฐบาลโดยใช้ความเป็นเอกสิทธิ์สสถูกไหมคุณชัยวุฒิ
ใช่ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ใครก็รู้ว่าก็จะเกิดขึ้น
เขาที่ดูจากกลุ่มที่เขาแยกตัวออกไปใช่ครับก็คือเขาก็มีคนกลุ่มหนึ่งจะ ท่านธรรมนัสไปทำงานร่วมกับพรรคเพื่อไทยนะครับ
อืมอืม
อันนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับ
เออ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ตามไปก็อยู่กับพรรคซึ่งพรรคก็คงทำหน้าที่ฝ่ายค้านไปนะครับ
แล้ว อืม ครับครับแล้วภาพของพลังประชารัฐจะเป็นยังไงฮะเนี่ย
ผมก็ยังไม่เห็นภาพชัดเจนนะเดี๋ยวรอดูให้เริ่มดำเนินการไปสักระยะแล้วกันนะครับ
อืม
แต่ในหลักการท่านพลเอกประวิตรก็บอกพวกเราทุกคนนะว่าอย่าทะเลาะกันอย่าไปขัดแย้งกันยังไงก็ถือว่าเป็นสมาชิกพรรคด้วยกัน
อืม
เริ่มต้นมาด้วยกันน่ะทุกคนที่เข้ามาพรรคก็มาทำงานร่วมกับท่านหัวหน้าพรรคไม่ได้มาเพราะท่านธรรมนัสอ่ะเพียงแต่ว่าอยู่แล้วมันก็อาจจะลื่นไหลกันไปตาม
อืม ครับ
การทำงานหรือผลประโยชน์ต่างๆก็เป็นรวมกลุ่มกันอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายทุกคนมันก็เป็นคนของท่านหัวหน้าพรรคอ่ะท่านให้ความเมตตาทุกคนนะครับ
อืม อืมอืม
ไม่อยากให้ทะเลาะกันอ่ะอยากให้คุยกันดีๆทำงานด้วยกันไปนะครับ
พลเอกประวิตรโกรธร้อยเอกธรรมนัสไหม
ก็ไม่เคยเห็นท่านว่าอะไรเลยนะ
อืมอืม
ผมว่าท่านก็เฉยๆอ่ะ
อืมอืม
ผมว่าลุงป้อมก็โดนมาเยอะแล้วครับเรื่องแบบนี้ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ท่านคงไม่ใช่ครั้งแรกที่มีคนมาทำอย่างนี้กับท่าน
อืม
<laughs> เจอมาเยอะแล้วครับชินแล้วครับ
คุณชัยวุฒิคิดว่าท่านเจ็บไหม
ผมว่าท่านก็คงไม่สบายใจแหละแต่ถามว่าท่านเสียใจไหมคงไม่หรอกครับ
อืมอืมอืม
ก็ทำงานต่อดูจากบรรยากาศท่านก็ happy ก็คุยกันทำงานกันใครอยู่ต่อก็ดูแลกันไปสนับสนุนให้ทำงานให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้คิดเหมือนว่าท้อแท้หรือว่า
อืม
โกรธเคืองอะไรไม่ได้มีอารมณ์หงุดหงิดอะไรเลย
อืม
ผมว่าลุงป้อมยังไม่เคยพูดจาไม่ดีหรือพูดร้ายกับใครเลยสักคนในพรรค
เอาหมายถึงในวงเนี่ยไม่เคยให้ร้ายใครว่างั้นเถอะ
ไม่เคยว่าใครเลยนะครับ
ถึงแม้ว่ากลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสจะทำให้สัมภาษณ์1 2 3 4 5ก็เถอะอย่างนั้นเหรอ
ครับ
อืม
ผมว่าท่านก็เป็นผู้ใหญ่อ่ะท่านก็ไม่ไปพูดว่าใครอะไรใครอย่างเงี้ยนะผมอยู่กับลุงป้อมมาก็ไม่มีอ่ะท่านไม่ได้เป็นคนไปว่าใครตำหนิใคร
อืม อืมอืม จากนี้ไปจะพยายามดึงกลับมาบ้างไหมฮะคุณชัยวุฒิ
อ๋อนี่ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
อ้าวคุณเป็นรองหัวหน้าพรรคนะ
เดี๋ยวรอดูไปก่อนเลยกันนะครับ
มันต้องวางแผนยุทธศาสตร์
ก็ยังไม่ทราบเพราะมันเพิ่งเริ่มไงต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อน
อ๋อเพิ่งเริ่มมาเย็นวานนี้อย่างเป็นทางการเท่านั้นเอง
ใช่ใช่เดี๋ยวดูสถานการณ์ไปก่อนครับ
เออ
ดูสถานการณ์ไปก่อน
ภาพที่ไปถ่ายเนี่ยกับลุงป้อมเนี่ยใครคิดเนี่ย
คือพี่ยุทธต้องเข้าใจอย่างนี้คนที่ถูกดูดไปอ่ะเขาก็มีเงื่อนไขความต้องการอะไรบางอย่างเขา
อืม
ถ้าไปอยู่แล้วเขาไม่ได้ดังใจเดี๋ยวเขาก็ทะเลาะกันอีก นะครับ คนที่มันไปเพราะผลประโยชน์เพราะเงื่อนไขแบบนี้มันไม่สมประโยชน์มันก็ทะเลาะกันอีกนะครับมันไม่ราบรื่นหรอกครับ
อืม อืม
มันไม่ได้เป็นระบบพรรคการเมืองไม่ได้มีข้อบังคับกติกาอะไรที่ชัดเจนมันเหมือนเป็นคนที่ไปเพราะผลประโยชน์อ่ะเป็นข้อตกลงกันแล้วถ้าผลประโยชน์ไม่ลงตัวมันก็ทะเลาะมันก็แตกกันอีกนะครับอย่าไปซีเรียสเลยครับ
อ๋อไม่มันไม่ได้อยู่ยั้งยืนยงตลอดไปอย่างนั้นเถอะว่างั้นเถอะ
ถูกต้องเลยครับเดี๋ยวก็ผมพูดหยาบๆเดี๋ยวก็โดนเขาหักหลังกันอีกเดี๋ยวก็ถอยเดี๋ยวก็แตกกันอีก
เดี๋ยวก็ เพราะพอไปแล้วตำแหน่งแห่งที่ก็ไม่ได้อะไรประมาณอย่างนั้น
ไม่รู้ผมอันนี้ผมไม่ทราบผมมองใน concept ว่าคนที่มันหักกันมันก็หักกันไปเรื่อยอ่ะ
คุณชัยวุฒิคุณไม่เชื่อเหรอว่าเขาไปอยู่รวมกันด้วยความรักความผูกพัน
คนที่มันใช้เล่ห์เหลี่ยมก็เล่ห์เหลี่ยมกันไปเรื่อย <laughs> ผมไม่เชื่อ
ฮะ คุณไม่เชื่อเหรอ
ผมว่าไม่เชื่อว่าไปเพราะความรักน่าจะไปเพราะเรื่องของข้อตกลงผลประโยชน์อะไรต่างๆ
ไม่คิดเหรอว่าเขาอยู่ไปรวมกันเพราะความรักความผูกพันนะ ไม่ได้มีเรื่องผลประโยชน์หรอก
พี่ยุทธเชื่อไหมล่ะ
เอาผมไม่บอก
<laughs> ถ้าพี่ยุทธเชื่อผมก็เชื่อ
แล้วในทำนอ งเดียวกันที่อยู่กับลุงป้อมเพราะอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้เขาไม่เอาด้วยกับแนวทางนั้นอ่ะเขาก็อยากอยู่แบบอยู่กับพรรคอยู่กับลุงป้อมเขาก็มองว่าลุงป้อมว่าเป็นคนดีแล้วก็สนับสนุนให้ทุกคนได้ทำงานการเมืองเขาก็มั่นใจว่าอยู่ลุงป้อมเขาจะทำงานได้อย่างต่อเนื่องมีความสุขกว่าอะไรเงี้ย
อืม อืม
ทำสิ่งที่ถูกต้องอ่ะมันสบายใจกว่าอยู่แล้วอ่ะ
เขาเรียกอะไรนะ เขาวิจารณ์กันว่า ลุงป้อมมีบารมีในองค์กรอิสระ ถ้าไม่อยู่กับลุงป้อมเดี๋ยวจะมีคดีตามมาคุณชัยวุฒิ
ผมว่าไม่ใช่นะเพราะคนที่อยู่นี่ไม่ได้เป็นสสใหม่เป็นนักการเมืองก็ไม่ได้มีคดีกันเลยนะ
อืม
หลายคนก็ผมว่าส่วนก็เกือบทั้งหมดแต่ไม่ได้มีคดีกันเลยนะ
อืม
มันเป็นเรื่องของความผูกพันความ ไม่อยากใช้คำว่ากตัญญูอ่ะคือความแบบเรารู้ว่าใครเป็นคนที่ดีกับเราเราก็ทดแทนว่าคุณท่านทำงานร่วมท่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเรื่องความซื่อสัตย์ความกตัญญูมากกว่า
อืม อืม อืมอืม
ความตรงไปตรงมานักการเมืองที่มีคุณธรรมอ่ะตรงนี้มันก็ต้องคิดอ่ะไม่ใช่คิดถึงแต่ประโยชน์
อืม